ทีนี้อสัมโมหะสัมปชัญญะนัยยะต่อไปว่า อีกอย่างหนึ่งพึงทราบอสัมโมหะสัมปชัญญะนี้โดยการพิจารณาธาตุดังต่อไปนี้ จักขุปสาธาตุเนี่ยจักขุชื่อว่าจักขุธาตุ รูปชื่อว่า รูปธาตุ จิตเห็นเนี่ยนะชื่อว่าจักขุวิญญาณธาตุนะการเห็นเนี่ยนะจิตเห็นนั่นแหละชื่อว่าจักขุวิญญาณธาตุ เวทนาเป็นต้นเนี่ยนะภาษาเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการอ่ะที่ประกอบกับจักขุวิญญาณธาตุนั้นชื่อว่า ธรรมธาตุ เพราะธาตุสี่เหล่านี้มาประจวบกันอย่างนี้การแลตรงและการแลซ้ายแลขวาจึงปรากฏเมื่อการแลตรง และการแลซ้ายแลขวาปรากฏด้วยอำนาจสี่ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะ จะมีใครสักคนมาแลตรงจะมีใครสักคนมาแลซ้ายแลขวาเหมือนกันนะ คำว่าธาตุเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่พูดถึงว่าสิ่งนั้นเนี่ยมีอยู่จริงนะ แต่ว่าไม่ใช่ใครเลย บอกว่า จักขุธาตุเนี่ยเป็นสภาวะธรรมชนิดหนึ่งเป็นความใสของมหาภูตรูปที่สามารถเห็นได้แต่ในจักขุธาตุไม่มีปุริสะอยู่ในนั้นเลย ไม่มีอาตมะหรือปุริสะภาวะชีวะสักอย่างหนึ่งอยู่ในนั้นไม่มีเลยมีแต่ความใสชนิดหนึ่งเท่านั้นที่มีอยู่จริง สีทั้งหลายก็เหมือนกันเนี่ยนะสีทั้งหลายซึ่งเป็นอารมณปัจจัยของจิตเห็นเนี่ยนะภาพทั้งหลายก็มีอยู่จริง แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่ในสีเลยใช่ไหมอย่างลองยกตัวอย่างนะดูเหมือนเป็นคนนะ แต่ถ้าเราค่อยๆแยกย่อยนะสีของผมเนี่ยมีใครอยู่ในสีผมไหม สีของขนทั้งหลายเนี่ยนะขนคิ้วเป็นต้นเนี่ยอยู่นั้นมีใครอยู่ในขนนั้นหรือไหมสีของผิวหนังบางๆที่หุ้มอยู่เนี่ยนะหนังสดที่หุ้มอยู่เนี่ยมีใครอยู่ในสีทั้งหลายเหล่านั้นนั้นไหมถ้าวิเคราะห์ไปจริงๆแล้วไม่มีใครแต่สีมีอยู่จริงแต่ความจริงอันนี้เลยเรียกว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลอะไร ทีนี้จิตเห็นล่ะจิตเห็นเนี่ยไอการเห็นเนี่ยมีอยู่จริง สิ่งที่ประกอบกับการเห็นก็มีอยู่จริงแต่ไม่มีใครเห็นเลยถ้ามีใครเห็นนะถึงหลับตามันก็คงยังเห็นอยู่มั้ง ใช่ไหม ถ้าหลับตานะน่าจะเห็นอยู่ใช่ไหมถ้ามีใครไปเห็นแต่นี้มันอาศัยจากขู่กรูปจิตเห็นจึงเกิดขึ้นเหมือนกับที่ท่านบอกว่า เอาเสียงระฆังบ้างดีกว่า นะพอตีระฆังก็บอกว่าระฆังเนี่ยเหมือนกับ จักขุว่างั้นเถอะไอเสียงที่มาตีระฆังเนี่ยเหมือนกับรูปพอตีข้อก็ไอเสียงระฆังมันก็ดังขึ้น ไอเสียงที่ดังขึ้นเนี่ยเหมือนกับจิตเห็น ฉะนั้นจิตเห็นเนี่ยไม่ได้มีความมั่นคงเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงแต่ไม่มีใครอยู่ในจิตเห็นนั้นเลยอ่ะ เป็นธาตุชนิดหนึ่ง คำประกาศคำว่าธาตุเนี่ยเป็นคำประกาศสุญญตาความว่าง คำว่าว่างในที่นี้ไม่ใช่ไม่มีอย่างที่เคยกล่าวไปแล้วอย่างเรือนว่างไม่ใช่ไม่มีเรือนเรือนมีอยู่แต่เรือนนั้นไม่มีใครอยู่เลยเรียกว่าเรือนว่างรถว่างก็คือไม่มีใครใช้ไม่มีใครอยู่ในรถเลยเขาเรียกว่ารถว่าง หรืออีกศัพท์หนึ่งเขาบอกว่าคำว่าว่างกับคำว่าเปล่าเนี่ยมันไม่ต่างกันใช่ไหมหม้อเปล่าใช่ไหมหรือหม้อว่างหม้อเปล่าเนี่ยนะหม้อมีอยู่แต่ในหม้อไม่มีอะไรเลยเรียกว่าหม้อว่างหรือหม้อเปล่า ถ้าน้ำเปล่าก็คือน้ำที่ไม่ผสมสีแต่ไม่ใช่ไม่มีน้ำนะบอกเอาน้ำมาให้หน่อยว่าน้ำเปล่าท่านี้ของเราอาจจะใช้คำว่าบดายได้ไหม
น้ำบ่ได้
น้ำบดายก็คือน้ำไม่ใส่สีไม่ใส่กลิ่นไม่ใส่รสไม่ใส่อะไรสักอย่างไม่ใช่น้ำต้มตะไคร้ต้มขิงต้มข่าต้มอะไรสักอย่างเลยนะน้ำบดายเขางั้น ไม่ใช่เป๊ปซี่โคลากระทิงแดงเอ็มร้อยไม่ใช่สักอย่างนะน้ำเปล่าๆนี่แหละว่างั้นเถอะแต่น้ำเนี่ยมีอยู่จริง จักขูวิญญาณเนี่ยมีอยู่จริงแต่มันไม่ใช่อย่างอื่นสักอย่างอ่ะมันเป็นสภาวะชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่าสภาวะธรรมชนิดนี้เนี่ยจริงจริงใช่ไหม เที่ยงไหมล่ะ ความจริงเหล่านี้เป็นความจริงที่เกิดจากปัจจัยแต่ความจริงเหล่านี้ไม่มีความคงทนอยู่ในนั้นเลย เป็นความจริงที่บุคคลไปสำคัญหมายจริงๆไม่ได้สักอย่างเลยนะเพราะอะไรเพราะในสิ่งนั้นไม่มีความเที่ยงไม่มีความสุขอยู่ในนั้นเลยแล้วก็ไม่มีความงามแล้วก็ไม่มีอัตตาอยู่ในนั้นจริงๆเลยนะที่แบบคนพาลทั้งหลายคนเขลาทั้งหลายผู้ไม่เห็นอริยสัจสำคัญเลยมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่บุคคลผู้แทงตลอดอริยสัจนี้เห็นหมดเลย ไอ้สิ่งที่เขาคิดไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดสักอย่างเลยงั้นเนื่องจากสภาวะธรรมทั้งหลายเหล่านี้เป็นความว่างอย่างยิ่งเป็นความสูญอย่างยิ่งเป็นความเปล่าอย่างยิ่งเนี่ยนะบดายอย่างยิ่งอย่างนี้แต่มีอะไรแต่มีจริงอ่ะแต่ความจริงอย่างนี้มันก่อให้เกิดทุกข์มหาศาล หลั่งน้ำตาเสียใจก็เพราะไอ้ความเปล่าอันนี้นี่แหละเสียใจก็เพราะของเปล่าๆนี่แหละนะของว่างๆเนี่ยทำให้เสียใจนักละ มันถ้าหากว่ามันใคร่ครวญอย่างนี้บ่อยๆก็เท่ากับเจริญอสัมโมหะสัมปชัญญะขณะนั้นก็ไม่ลุ่มหลงไม่โง่เขลาอย่าเมื่อใคร่ครวญพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนจริงๆ